แล้วก็มาแพ้สามารถปิ่นสินชัยนะครับคู่เอกวันนี้นะครับ
แล้วแพ้หยกมรกต แล้วก็มาแพ้สามารถปิ่นสินชัยนะครับ
ในรุ่นนี้ในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ
นี้นะครับ ในรุ่นนี้ในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ
ก็มีทั้งสำราญศักดิ์มสุรินทร์นะครับเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ก็มีทั้งสำราญศักดิ์มสุรินทร์นะครับเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
โคบาลูกเจ้าแม่ไสทองซุปเปอร์เล็ก
โคบาลูกเจ้าแม่ไสทองซุปเปอร์เล็ก
สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับสมรักคำสิงห์
สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับสมรักคำสิงห์ป่าลั่นน้อยนะครับ
ป่าลั่นน้อยนะครับ นี่ แล้วก็หลายๆท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ
นี่ แล้วก็หลายๆท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ
นี่อุทัยด้วยนะ นี่
นี่อุทัยด้วยนะนี่
แล้วก็ข่าวฝากมานะครับ
แล้วก็
เสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับ
ข่าวฝากมานะครับเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับ
เวลา 14:19 น.นะครับเชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับ
เวลา 14:19 น.นะครับเชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมบวงสรวงวัตถุมงคลนะครับ
ร่วมบวงสรวงวัตถุมงคลนะครับ พิธีมหาเทวาภิเษก นะเหรียญพระคุณ
พิธีมหาเทวาภิเษก นะ
อุดมภาวนานะครับ
เหรียญพระคุณ
พิมุติหลวงพ่อเพยอ่ะ
อุดมภาวนานะครับพิมุติหลวงพ่อเพยอ่ะ
เจ้าวาดวัดบึง นะ
เจ้าวาดวัดบึง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสร้างวัดสร้างโรงพยาบาล
นะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสร้างวัดสร้างโรงพยาบาลปลุกเสกนะครับโดย
ปลุกเสกนะครับโดย ครูบาอาจารย์นั่ง ปกอธิษฐานจิต
ครูบาอาจารย์นั่ง
59รูป
ปกอธิษฐานจิต
สวดธรรมจักรกับ
59รูป สวดธรรมจักรกับ
ประวั ฒนะนะครับประวัฒนสูตรเจ้าอาวาสนะครับ
ประวัติ วัฒนะนะครับวัฒนสูตรเจ้าอาวาสนะครับ
124รูป ณตลาดสุวรรณเกลียวทองนะครับ
124 รูป
อำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา
ณตลาดสุวรรณเกลียวทองนะครับ อำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา
สร้างโดยคุณจักรพงศ์ปิติพรสำริด
สร้างโดยคุณจักรพงศ์ปิติพรสำริด
สอบถามนะครับ 092 296 8976
สอบถามนะครับ 092 296 897
นี่ครับโอ้เราเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับ
ครับโอ้เราเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับ
ค่ำคืนวันนี้สนุกดุเดือด
วันนี้สนุก
เลือดพล่านเลยครับ
ดุเดือด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองคู่เอกคู่ที่ผ่านมานะครับเฉียบขาดกับเพชรนิรันดร์
เลือดพล่านเลยครับ ก็อย่างยิ่งรองคู่เอกคู่ที่ผ่านมานะครับเฉียบขาดกับนิรันดร์
ตอนนี้คู่เอกครับไฟแดงพีระพัฒน์มวยเด็ด
ตอนนี้คู่เอกครับไฟแดงพีรพัฒน์มวยเด็ด 789น้ำเงินสู้ศึก
789 น้ำเงินสู้ศึก TC มวยไทยครับ 125 ปอนด์
TC มวยไทยครับ
ดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับไฟแดงพีระพัฒน์มวยเด็ด 789ครับนายพีรพัฒน์อินอลาม
125 ปอนด์ ดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับไฟแดงพีรพัฒน์มวยเด็ด 789 ครับนายพีรพัฒน์อินอลาม
21 ปีจากอุบลราชธานีครับ
21 ปีจากอุบลราชธานีครับ
หัวหน้าคณะคุณโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับมีเสี่ยหนุ่มที่นี่มวยไทยเป็นผู้จัดการครับ
หัวหน้าคณะคุณโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับมีเสี่ยหนุ่มที่นี่มวยไทยเป็นผู้จัดการครับ
แล้วก็มีคุณจีราชัยวชิระรัตนวงศ์นะครับหรือว่าหนุ่มจี
แล้วก็มีคุณ จีราชัยวชิระรัต
ให้การสนับสนุนนะครับพร้อมด้วยคุณหมูคุณป๊อปเนี่ยแหละครับ
นวงศ์นะครับหรือว่าหนุ่มจี ให้การสนับสนุนนะครับพร้อมด้วยคุณหมูคุณป๊อปเนี่ยแหละครับ
ผู้สนับสนุนหลักเลยครับ มวยเด็ด 789 ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ผู้สนับสนุนหลักเลยครับ มวยเด็ด 789 วันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
นักชกในดวงใจก็รุ่นพี่ร่วมค่ายครับยอดมวยเมืองอุบลด้วยกันครับ
นักชกในดวงใจก็รุ่นพี่ร่วมค่ายครับยอดมวยเมืองอุบลด้วยกันครับ
ทั้งเจ้าเพชรมรกตกับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
ทั้งเจ้าเพชรมรกตกับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
60 ครั้งชนะ 40 แพ้18แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง
60 ครั้งชนะ 40 แพ้
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสู้ศึกทีซีมวยไทยครับนายสถาพรพลีพรหมนะครับ 22 ปีจากชัยภูมิ
18 แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสู้ศึกทีซีมวยไทยครับนายสถาพรพลีพรหมนะครับ22 ปีจากชัยภูมิ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิ
ให้คะแนน3 ท่านธงชัยทองเสวกพงพัฒน์ว่องไวและอารันนุชกลางครับ
ให้คะแนน 3ท่านธงชัยทองเสวกพงพัฒน์ว่องไวและอารันนุชกลางครับ
นี่เลยครับมาคู่เอกวันนี้หมอเหม็งเลยอ่ะ
นี่เลยครับมาคู่เอกวันนี้หมอเม้งเลยอ่ะ
ไฟแดงนะครับพีรพัฒน์มวยเด็ด 789 น้ำเงินสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทย
ฝ่ายแดงนะครับพีรพัฒน์มวยเด็ด 789 น้ำเงินสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทย
แล้วก็อย่าลืมว่า นึกถึงโตโยต้านะครับต้องมองไปที่เคมอเตอร์ทั้งหมด
แล้วก็อย่าลืมว่า นึกถึงโตโยต้านะครับต้องมองไปที่เคมอเตอร์ทั้งหมด 21 สาขาเข้าสู่บริการ 19 แห่ง
21 สาขาเข้าสู่บริการ 19 แห่ง รับประกันยนต์ 8ปีรถผูถึง 10 ปีนะ
รับประกันยนต์ 8ปีรถถูกถึง
02 นะครับ 662 6555 จาก
10 ปีนะ 02 นะครับ 662 6555 จาก
โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
ครับ ฝ่ายแดงครับมีคูเติ้ลนี่ครับคูเติ้ลมนัสบุญจำนงครับนี่ฮีโร่โอลิมปิก2 สมัย
ไฟแดงครับมีคุณเติ้ล เติ้ล นงครับ
โอ้โหในรุ่นใหญ่นะในรุ่น
เลยครับอาหมิง
ฮีโร่
ใหญ่
ครับ
โอลิมปิก 2สมัยใน
นะ
เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงิน
นี่
เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกครับ
โอลิมปิกครับ คนเดียวของเมืองไทยเลยครับได้เหรียญโอลิมปิก2 สมัยครับเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินนะครับครูเติ้ล
คนเดียวของเมืองไทยครับได้เหรียญโอลิมปิกสองสมัยครับเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินนะครับคูเติ้ล
ตอนนี้ก็มาเป็น head coach เลยครับหัวหน้า
ตอนนี้ก็มาเป็นเฮดโค้ชเลยครับหัวหน้า
เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
แล้วก็เปิดรับลูกศิษย์ด้วยนะครับท่านที่อยากจะออกกำลังกายอยากจะมาเรียนมวยครับ
ก็เปิดรับลูกศิษย์ด้วยนะครับท่านที่อยากจะออกกำลังกายอยากจะมาเรียนมวยครับ
จะให้ฮีโร่โอลิมปิก สอนมวยให้นี่เรียนเชิญเลยครับโอ้โห
จะให้ฮีโร่โอลิมปิก
แต่ว่าคิวยาวเลยครับ
สอนมวยให้นี่เรียนเชิญเลยครับแต่ว่าคิวยาวเลยครับ
นี่ครับที่เพชรยินดีอะคาเดมี่
นี่ครับเพชรยินดีอะคาเดมี่
นี่ฝ่ายแดงซ้อมอยู่แล้วครับพีระพัฒน์มวยเด็ด 789ดูประวัติของฝ่ายน้ำเงินกันต่อครับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับนายสถาพรพรีพรม
แดงซ้อมอยู่ครับธีรพัฒน์เด็ด 789ดูประวัติของฝ่ายน้ำเงินกันต่อครับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับนายสถาพรพลีพรม
22 ปีจากชัยภูมิ
22ปีจากชัยภูมิ
ดีกรีนี่ไม่ธรรมดานะครับแชมป์แม็ก
ดีกรีนี่ไม่ธรรมดานะครับแชมป์แม็ก
มวยไทยในรุ่น 122 ปอนด์ครับ
มวยไทยในรุ่น
สายสู้สายบู๊เลยครับแชมป์ของแม็กมวยไทย
122 ปอนด์ครับ สายสู้สายบู๊เลยครับแชมป์ของแม็กมวยไทย
หัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณ
หัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณ
พัฒนียาเฉินนะครับ
พัฒนียาเฉินนะครับ
แล้วก็มีคุณมิสเตอร์ มีแดเนียลไทเกอร์นะครับแดเนียลไทเกอร์แล้วก็
มีคุณมิสเตอร์ มีแดเนียลไทเกอร์นะครับแดเนียลไทเกอร์แล้วก็
ไฮที บายพิกาบูนะครับให้การสนับสนุน
ไฮที บาย พิกาบูนะครับให้การสนับสนุน
ปัจจุบันก็เนี่ยแหละครับฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมวยไทย TC มวยไทยยิมครับ
ปัจจุบันก็นะครับฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมวยไทย
นักชกในดวงใจก็แม่อดีตยอดมวยเจ้าของฉายากระบือดื้อยาครับเรนโบว์สอพรานทะเล
TC มวยไทยยิมครับ นักชกในดวงใจก็ ยอดมวย ฉายากระบือยาครับเรนโบว์สองพันทะเล
100 ครั้งครับชนะ 90 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับ
100 ครั้งครับชนะ 90 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับ
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับพีระพัฒน์นี่
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับพีรพัฒน์นี่
ประเภทจังหวะฝีมือนะครับรุ่นน้องนะครับแต่ว่าอาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลาย
ประเภทจังหวะฝีมือนะครับรุ่นน้องนะครับแต่ว่าอาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลาย
ไม่สนแล้วครับสู้ศึกนั้นเดินชนอยู่แล้วนะครับเป็นมวยชกสนุกแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าทุกไฟต์ของสู้ศึกนี่
ไม่สนแล้วครับสู้ศึกนั้น เดินชนอยู่แล้วนะครับเป็นมวยชกสนุกแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าทุกไฟต์ของสู้ศึกนี่
โอ้โหได้ลุ้นได้เชียร์กันอย่างสนุกทุกครั้งครับ
โอ้โหได้ลุ้นได้เชียร์กันอย่างสนุกทุกครั้งครับ
อ้าวน้ำเงินนะ สู้ศึก
อ้าวน้ำเงินนะ
ฝ่ายแดงพีรพัฒน์
สู้ศึก ฝ่ายแดง
แม่
พีรพัฒน์
โอ้โหจัดแบบนี้แฟนซีดชอบเลยอ่ะ
แฟนซีชอบเลยอ่ะ
นี่แหละครับ อ้าวอย่าเพิ่งโชว์ศอกยัง
โชว์ศอก
<laughs>
ยัง
เพราะว่าภาพเจียดนะครับเลื่อนมาเลื่อนมาอ้าวขยับไปหน่อย
นะครับเลื่อนมาเลื่อนมาเอาขยับไปหน่อย
มวยไทยนี่ต้องครบนะครับอังเกิลภาพเจียดนะครับมงคล
มวยไทยต้องครบนะครับเดิน
อ้าว
ภาพเจียดนะครับมงคล
แล้วก็ต้องต่อยตามกติกาด้วยนะห้ามนอกกติกานะครับ
แล้วก็ต้องต่อยตามกติกาด้วยนะห้ามนอกกติกานะครับ
อ้าวขยับมาเรื่อย น้ำเงินนะครับสู้ศึก
ขยับมาเรื่อย น้ำเงินนะครับสู้ศึก
ย่อมานิดนึงไฟแดงพีรพัฒน์นี่
ย่อมานิดนึงไฟแดงพีรพัฒน์
ในเรื่องประกบจัดแล้ว
ในเรื่องประกบจัดแล้ว
เสียโบ๊ทนะครับ ออกคู่มวยมาอ้าวหลายๆฝ่ายนะครับต้องช่วยกันดูช่วยกัน
โบ๊ทนะครับ คู่มวยมา หลายฝ่ายนะครับ
คือ
ดูช่วยกัน
พิจารณานะให้ถ่องแท้ถี่ถ้วนว่างั้นเถอะเหมาะเหม็งไหมขึ้นมาราคาแบบไหนอย่างไรครับ
คือ พิจารณา ให้ของแท้ถี่ถ้วนว่างั้นเนี่ยเหมาะเหม็งไหมขึ้นมาราคาแบบไหนครับครับ
ครับ นี่ ก็ อันนี้แม่เบียดสนุกทุกคู่เลยครับเดี๋ยวดูคู่เอก
คู่เลยครับเดี๋ยวดูคู่เอก
มา นี่ครับ
มา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วงพักยกพักให้น้ำแก้ไขสถานการณ์ครับ
ไม่เป็นไร ช่วง น้ำแก้ไขสถานการณ์ครับ
ก็เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังแล้วครับ
เครื่องราง
ก็อยู่คู่กับ ชาวไทยเราแล้วครับ เพื่อความอุ่นใจ ในการขึ้นไปทำศึกบนเวทีครับแต่ว่าสู้ศึกแกเดินเปิดเกมเร็วตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับพีระพัฒน์ ยกแรกเครื่องต้องร้อนแล้วนะครับเอาไปรับเยอะๆนี่เดี๋ยวบอบช้ำนะครับสู้ศึกนี่แกโอ้โห มาเจาะยางมาหลายทีแล้วครับมาหมดยกแรกพักแป๊บเดียวครับ จระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับโดย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่และที่สำคัญวันนี้ขอบคุณเลยครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับบูกับบุญเลยนะครับคู่นี้พีระพัฒน์นี่ประเภทจังหวะฝีมืออยู่แล้วนะครับแต่สู้ศึกนะไม่สนจอมบูอีกคนนะครับเดินขยับตั้งแต่ยกแรกมาแล้วนะครับยกที่2นั่นก็ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมพีระพัฒน์ชกในเกมตั้งรับนะครับหมัดหน้านี่คอยแย่แล้วก็ออกแข้งโต้เอาสู้ศึกไม่สนนะครับเบียดถึงตัวตีได้ไม่ได้นะครับพีระพัฒน์ก็มีลูกขวางเข้ามาช่วยนะครับ
เอาลุยเอา ไฟแดงพีระพัฒน์น้ำเงินสู้ศึก แม่ ฮุกซ้ายตัด เอาฮุกขวามาฮุกซ้ายตัดไปอีกทีนึงไฟแดงนะครับพีระพัฒน์น้ำเงินสู้ศึก เอาขยับมาสู้ศึก ติดตลอดติดตลอดเอา ขยับไปอีกเอาเตะล่างไปทีนึง เอาแม่ ยังไม่หนักยังไม่หนัก เอา บ่อยเข้าบ่อยเข้าเอาเดี๋ยวครับ
แม่อย่าให้รุ่นพี่แม่เช็คช่วงล่างเยอะพีระพัฒน์ ดูครับมาแดงอุบลน้ำเงินชัยภูมิมวยเก่งของอีสานด้วยกันทั้งคู่เลยโอ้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 ยมาดูครับมาอย่าหลวมอย่าหลวมพีระพัฒน์ สู้ศึกนี่แกโอ้โหขาลุยขาบูแล้วก็หนักแรงทุกลูกเลยนะครับสู้ศึก
ครับเรียกว่าพยายามจะเบียดเข้าไปนะครับมีเตะเจาะยางนำไปก่อนนะครับมีหมัดมีศอกด้วยพีระพัฒน์นะมวยขวานะครับแต่ว่ามีฮุกซ้ายนะดูว่าแม่นแล้วก็แรงเหมือนกันสู้ศึกเองเดินเข้าไปนี่ก็จะประมาทไม่ได้เอาเริ่มจะเบียดจะชนนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับพีระพัฒน์
เอาขวาไป พีระพัฒน์นอก สู้ศึกในขยับติด หายใจไปติดตลอดหาเรื่องเอาขาไปก่อนสู้ศึก ตามมาตามมาตามมา ติด แววตาสีหน้านี่ไม่ยีระเอาฮุกซ้ายมาทีหนึ่งพีระพัฒน์เอาซ้ายสวยของพีระพัฒน์ สู้ศึก อย่าลังเลเล่นขาเอาซ้ายเอาซ้ายใช้ได้พีรพัฒน์ แกชกแบบใช้สมองนะ คอยเล็งคอยดูปลายยกแล้วนะครับ อ้าวขยับไปอีกติดสู้ศึกการ์ดไม่ตกอ้าวไม่ได้มาอ้าวแลกเลยแลกเลยต่อยไปปลายยกแล้วนะครับอ้าวซ้ายของพีรพัฒน์ มายังวัดดวงกันอยู่หมัดหน้าไปกระแทกไปเรื่อยสู้ศึกพีรพัฒน์แทงมาดอกหนึ่งอ้าว มาจะวางขานะครับวางไม่ล้ม ปลายยกอีกนิดนึงถีบไปทีนึงพีรพัฒน์อ้าวหมดยกที่2
ครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับโอ้โหอ่ะนี่ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์พร้อมด้วยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์เอาตามกันต่อเลยครับยก3มาบูแล้วสู้ศึกมาเดี๋ยวดูพีรพัฒน์มาดูนี่ครับมาคนหนึงก็มาฝีมือจัดอีกคนหนึงก็บู๊ดีเหลือเกินครับอ่ะตามเลยครับยก3
2 ยกที่ผ่านมาถือว่าสนุกแล้วนะครับยกนี้นี่ฉายแววเดือดกว่า2ยกที่ผ่านมาแน่นะครับเดินขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับสู้ศึกพีรพัฒน์อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับคอยเจ็บคอยบังคอยโต้นะครับแล้วก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่เหมือนกันแต่ว่าสู้ศึกไม่สนนะครับชนอย่างเดียวทั้งเจาะยางทั้งหมัดนะครับเบียดเข้าไปเอาดูจังหวะบวกกันนะครับไขพลาดโดนเข้าไปจังๆก่อนนี่มีสิทธิ์หล่นได้ครับ
เอาเหลี่ยมเหลี่ยมต้องยกให้แดงพีรพัฒน์ น้ำเงินสู้ศึกฮุกซ้ายขวามานี่ เอาสู้ศึกเอาต่อยพุงต่อยหน้าเอาต่อยหน้าเอาขวาไปลุมดานไปทีหนึ่งพีรเอาสู้ศึกมา เอา มา เอาไล่อีกไล่ หาเรื่องอย่างเดียวนะครับสู้ศึกน้ำเงินเอาพีรพัฒน์ซ้ายไปเอาขวาล่างมาต่อย 1-2 พร้อมนาย ลองนายลองนายพีรพัฒน์ตีได้ดอกหนึ่งเชือกไม่เอาเชือกไม่เอากรรมการแยกก่อน มายกนี้เริ่มดุเดือดดุเดือดดุดันแล้วนะครับเอาพีรพัฒน์ซ้ายมาสู้ศึก เอาขวาของพีรพัฒน์จับโต้ไปมันต้องอย่างนั้น
โอ้โหนี่ครับมาไม่มีให้กินฟรีเลยครับมาโต้กันทุกเม็ดโอ้โหดูครับมาสมศักดิ์ศรีคู่เอกจริงๆครับมาตอนนี้เกมอาจจะยังไม่เดือดมากครับนี่ครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพลิบครับมาระดับคู่เอกแล้วครับไม่ออกอาวุธกันพร่ำเพรื่อ นี่ครับคนละแข้งคนละแข้ง
ดูว่าขยับเข้าไปนะครับคอยบังคอยเกี่ยวคอยโต้แล้วก็โต้แรงๆด้วยนะครับสู้ศึกเอาเบียดเข้าไปจับล่ำในโอ้โหมีศอกมีหมัดมานี่มาเป็นชุดเหมือนกันเรียกว่าพีรพัฒน์เองก็พยายามจะออกแข้งขวานะครับแล้วออกซ้ายทีขวาทีนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับอาศัยจังหวะฝีมือแล้วก็หลักเหลี่ยมเชิงครับ
เอาโอ้โหลูกนี้ใช้ได้เลยแต่คุบว่ากัดมา กระชากแต่ว่าตัวเองเข่าอ่อนไปนิดนึงนะครับสู้ศึก เอาน้ำเงินนะสู้ศึกฝ่ายแดงพีรพัฒน์เอาซ้ายไปเอาลากมาลากมาอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะเอาต่อยต่อยไปเตะขาโอ้ตำราเตะขาต่อยหมัดเอาหูซ้ายแต่ลำตัวสู้ศึกลุยแล้วฉายเป็นชุดฉายเป็นชุดฉายเป็นชุดปลายยกปลายยกเอาโอ้ แกฉายแล้วนี่ก็เอาขวาไปพีรพัฒน์เอาซ้ายมาสู้ศึกเอาโอ้โหทันอกทันใจนะครับสะใจคู่แหมแฟนมวยเลยอ่ะ หมดยกที่3ครับ
พัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่ 4 มานะครับพีรพัฒน์ไม่ถอยแล้วนะครับยกนี้ออกมาเปิดเกมนะครับมีแข้งขวานำทางไปก่อนแล้วโอ้โหฮุกซ้ายเอาเบียดเข้าไปโอ้โหสู้ศึกนี่ก็บวกด้วยศอกซ้ายเหมือนกันแล้วก็กระตุกเหลี่ยมลูกนี้นี่ทำได้สวยเลยครับ
เอาคารวะฮ่องเต้ไปแล้วเอา ไฟแดงนะครับพีรพัฒน์น้ำเงินสู้ศึก พีรพัฒน์ชนแล้วอ่ะ3 ยกตั้งรับเยอะเอายกนี้ออกมาชนเลยดับเครื่องชน มาต่อกันดูดีจริงๆเลยนะครับสู้ศึกตั้งหลักเอ้าพีรพัฒน์ยิงขวาไป ล็อกไว้เอาขวางมาตีได้ไหม ไม่ชัดเจนกรรมการแกะแยกก่อนนะครับ ยกนี้เป็นยกที่4ต้องทำแต้มให้เยอะ เอา พีรพัฒน์แดงฮุกซ้ายมา สู้ศึกตั้งแล้วนะครับการไม่ตกถีบยันไว้ พีรพัฒน์ไล่มาสู้ศึกเก้าซ้ายไปพีรพัฒน์ไม่เข้า เปลี่ยนตัวเดินแล้วนะครับพีรพัฒน์ชนแต่ว่าทำอะไรสู้ศึกไม่ถนัดเลยนะครับแหมก็ขยี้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 
<laughs> นี่ครับ ยกนี้ครับโชว์ฟอร์มสวยโชว์ฟอร์มจะแจ้ง มีโอกาสเป็นผู้คว้าชัยเลยครับ พีรพัฒน์นี่ยกนี้เดินเปิดเกมเร็วเลยครับโอ้แต่ว่าสู้ศึกดูว่านี่ครับ มวยเก๋ากระดูกประสบการณ์เยอะด้วยกันทั้งคู่มากลางยกสี่ กรรมการบอกมา กลางเวทีกลางเวทีพีรพัฒน์มาตอนนี้เป็นมวยบู๊ไปแล้วครับ
ยกนี้นี่ออกมาโชว์เลยนะครับสู้ศึก เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าได้ทั้งบูทั้งบุญนะครับ3ยกแรกนั้นเดินเบียดอย่างเดียวยกนี้มาชกในเกมตั้งรับอาวุธมวยนี่ก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีแข้งคอยโต้แต่พีรพัฒน์ไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดเปิดเกมออกแข้งปล้ำไหนก็โดนลูกขวางเอาไว้อีกนะครับก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับมาถึงตอนนี้
แม่ พอตั้งรับนี่สู้ศึกนี่สวมบทพระเอกเลยอ่ะดูดิ อ้าวซ้ายอีกแล้วอ่ะ พีรพัฒน์เข้าก็เข้าไม่ได้เอาขวาของสู้ศึกเอา แม่ พอเดินแล้วนี่พีระพัฒน์ทำ สู้ศึกออกกาดเอ้าซ้ายสวย โอ้โห3ยกไม่เดินนะครับ ยกนี้เดินเข้าทางสู้ศึกเลยอ่ะพีระพัฒน์ อ้าว หลุดไม่ได้อ้าวซ้ายสวยของสู้ศึกอีก อ้าว ไล่ ฮุกซ้าย ขวาของสู้ศึก โอ้เอาขวาอีกทีนึงติด เอาถีบยันไว้พีระพัฒน์บุกมา โอ้นายก็เล็มไม่ได้หมดยกที่4นะครับ
จังหวะนั่นต้นน้ำมาต้นน้ำมามีทีเด็ดไหมพีระพัฒน์รางวัลจากแอนตาซินรออยู่นะครับเตะก้านคอศอกกับเขาลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับทำได้หรือเปล่าพีระพัฒน์
ยกนี้น่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปออกแข้งต่อยหมัดดูว่าสู้ศึกเองก็มั่นใจนะครับชกในเกมตั้งรับนี่ไม่รีบร้อนไม่ตกใจนะครับเก๋าเกมอยู่แล้วด้วยมีลูกถีบมาคอยทำลายจังหวะแล้วก็หมัดหน้านี่แหละครับแย่เอาไว้ดูนะครับว่าจะเข้าถึงตัวได้หรือเปล่าพยายามจะเบียดอยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเลยครับพีระพัฒน์
แม่ ดูมวยสมัยนี้นะครับยังไม่เห็นมีใครที่ต่อยท้องแล้วทีเดียวจุกเลยนะ
ครับ
ยัง อย่าเอาเสียไปฝ่ายแดงนะครับพีระพัฒน์น้ำเงินสู้ศึก เอาซ้ายสวยหมัดไปพีระพัฒน์ ต้องต้อนไล่อยู่ในสามเหลี่ยมให้ได้เอามัดต่อยลำตัวเอาจุกไม่จุกจุกไม่จุก เอา บุกอีกบุกอีกพีระพัฒน์เดิน เดินเดินอย่างเดียวอย่าหยุดอย่าหยุด อ้าว ต้องนึกถึงพวกมะเฟืองวีรพลหรือว่าใกล้รุ่งนะครับลูกเจ้าแม่ไซทองในต่อยท้องระเบิดเถิดเทิงเลยอ่ะ อ้าว มาโอ้โหดูดิ พระเอกเลยนะครับน้ำเงินสู้ศึก โอ้3 ยกนี่ คนละเรื่องเลยยก4นี่ ฉายแววให้เอาซ้ายสวย ระบบ safety first นะครับป้องกันก็สวยด้วยนะครับทางสู้ศึกฝ่ายแดงพีระพัฒน์ มาเล็งมองยกแล้วอาลี
เอาแล้วนะครับเหมือนกับเมื่อค่ำคืนหรือเปล่านะครับ
ครับ
โอ้โหนักชกฝรั่งกับนักชกไทย
ครับ
เดินจงกรมสารภาพไปแล้วนะครับมาฮึดในช่วง30 วินาทีสุดท้ายนี่เตะก้านคอได้นับแล้วก็คว้าชัยไป
โอ้โห
มาดูว่าจะทำได้เหมือนหรือเปล่านะครับพีระพัฒน์เองก็ แต่ว่าตอนนี้นี่ดูว่าจะออกอาการสารภาพจริงๆแล้วครับ
อ้าวนี่ครับ แหมถ้าทำได้นี่ท่านต่อวุ่นวายเหมือนเมื่อคืนศึกเพชรยินดีที่ผ่านมานะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูพีระพัฒน์แหมจะทำได้ไหม แหมแต่ดูแล้วดูสู้ศึกก็โอ้โหกระดูกประสบการณ์สูงครับดูว่านี่ครับแหมกาดโอ้โหสูงขนาดนี้เลยครับแหมน่าจะไม่ใช่งานง่าย
อ้าว หลายยกแล้วนะครับเหลือไม่ถึง30วิ28แล้ว แม่ฝ่ายแดงนะครับพีระพัฒน์ มวยเด็ด789นะน้ำเงินสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทย แม่ ใกล้จะจบยกสุดท้ายแล้วนะครับ แม่ กำลังก็ไม่ตกนะ ทั้งคู่อะแต่ว่า สู้ศึกมายก4นี่ฉายเลยอะ แล้วก็ยกนี้ก็เบิร์ดนะ หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่หนึ่ง ในการตัดสินนี่ครับ ฝ่ายแดงพีระพัฒน์มวยเด็ด789น้ำเงินสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทยในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับประกบให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวงกันตลอดเลยทีเดียว ดูใบที่2เรียบร้อยแล้วก็ น้ำเงินนะครับน้ำเงินสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทยชนะคะแนนพีระพัฒน์นะครับมวยเด็ด789พระเอกเลยอ่ะ3ยกนี่ทำท่าไม่ดีแต่ว่า4กับ5นี่โอ้โหสุดๆเลยนะครับ